ส่องรายได้ลิเกหนุ่มน้อย ฟาดพวงมาลัยคืนละ เรียกว่าเป็นขวัญใจแม่ยกสำหรับหนุ่มน้อยหน้าหล่อต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์ที่ขึ้นแท่นหมอลำรายได้ดีจากแดนเซอร์หน้าฮ้านก้าวสู่ศิลปินตัวจริงได้มาลัยน้ำใจจากแม่ยกถล่มทลายคืนละไม่ต่ำกว่าล้าน ล่าสุดขอควงคุณพ่อนักปั้นพ่อเอ๊ะภักดีมาอัปเดตข่าวใหญ่ พิธีกรถามว่ามาได้เห็นว่าได้มาลัยคืนหนึ่งไม่ต่ำกว่าล้าน ต้าวหยองเองก็ตอบว่าก็มีเรื่อยๆครับทางหน้าเวทีบางทีก็มีกลุ่มปิดที่ขายบัตรออนไลน์ในสตูมีทั้งหลักหมื่นหลักแสน ซึ่งพ่อเอบอกว่าหลักล้านน่าจะเป็นช่วงที่เขามาอยู่กับพ่อใหม่ๆนะ หลักล้านในที่นี้คือว่าไม่ใช่แค่มาลัยอย่างเดียว มันก็จะมีความเมตตาที่พี่น้องซื้อบัตรออนไลน์ช่วย แล้วก็ให้ของขวัญ แล้วก็ให้มาลัยมาคล้องคอ ให้กำลังใจเป็นช่อเงินอะไรแบบนี้ ตอนนั้นน่าจะประมาณ 1.4 ล้านบาท ตอนแรกก็ไม่คิดเลยว่าจะซื้อที่ทำบ้าน ที่ตรงนี้ก็ไปดูมาหลาย ๆ ที่แล้ว มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกัน แต่ที่นี่พ่อเอบอกว่าเคยให้พ่อกับแม่ไปเยอะ ไม่อยากได้ของที่เป็นของขวัญตัวเองบ้างหรอ อย่างบ้านที่กาฬสินธุ์ตอนนี้ก็สร้างไปได้ 80% แล้วครับ ซึ่งพ่อเอก็บอกว่าน้องได้รับความเมตตาไม่ว่าจะเป็นผู้จัดละครหรือผู้จัดรายการต่างๆ ได้ให้งานต่างๆเข้ามา ให้ถ่ายงานในกรุงเทพบ่อย แล้วเขาก็ไม่อยากได้ คือมีอะไรก็ให้พ่อแม่หมด ทีนี้ด้วยความที่เขาเติบโตไปข้างหน้า เราก็เลยบอกว่าลูกไม่อยากได้อะไรเป็นของตัวเองบ้างหรอ อย่างน้อยมีบ้านเป็นของตัวเองก็ยังดี เพื่ออนาคตเราหามาได้ ก็ยังมีทรัพย์เป็นของตนเอง แล้วเขาเองก็ไม่อยากได้ที่ขอนแก่น ทีนี้ไปดูขอนแก่นเขาก็ชอบ แต่ด้วยทางกรุงเทพเพื่อเขาเติบโตขึ้นในสายนี้ เราอยากให้เขามีจุดกลางที่กรุงเทพซื้อสดครับ เพราะว่าเขาไม่ชอบเป็นหนี้ เขาไม่อยากเป็นหนี้ ถ้าไม่มีก็หาเอาใหม่ แต่ไม่อยากเป็นหนี้ สร้างความทุกข์ความลำบากใจให้ตัวเอง ต้าวหยองยังบอกอีกว่าภูมิใจมากๆ เพราะว่าแต่ก่อนเราก็ติดอยู่กับชีวิตที่ยากจนจริงๆ ยากจนมากๆ จนต้องไปขอเงินจากญาติเพื่อขอมาซื้อกินตอนเช้าตอนเย็น บางทีก็ต้องไปหาปูหาปลามากิน โดยที่แบบว่าไปโรงเรียนก็ไม่ได้เงินสักบาท บางทีก็แค่ 5 บาท บางทีก็ไม่ได้เลยด้วยซ้ำ แม่เอามาให้ 50 ยายเอามาให้ 100 มันก็เยอะไป ถ้าเราเอาไปเราก็ไปกินเล่น แต่ถ้าให้แม่เก็บไว้เอามาซื้อข้าวเย็น มันก็ได้เยอะนะครับ พอสร้างบ้านให้ทุกคนที่กาฬสินธุ์แล้ว ทุกคนก็ดีใจมากครับ เพราะเมื่อก่อนบ้านผืนที่มันเป็นผืนที่ปิดตายมันเป็นที่ตาบอดก็ต่อเติมให้ เมื่อก่อนบ้านที่อยู่คือเวลาฝนตกก็จะรั่ว ต้องเอาหมากฝรั่งเคี้ยวแล้วไปอุดรู มันไม่ใช่ที่ของเราด้วยเลยไปสร้างใหม่ที่ผืนที่นาของพ่อครับ ตอนนี้กำลังสร้างอยู่ แต่พอดีพายุเข้าฝ้าก็เป็นรูทะลุลมมันตี มันเป็นที่โล่งก็ต้องคอยปรับปรุงกันต่อไปนั่นเองครับ เรียกว่าเป็นลิเกเด็กที่มีหัวใจกตัญญูอีกคนของวงการนะคะ support น้องค่ะ